วันนี้นะครับใครก็ตามที่กำลังตามหารถเก๋งไซส์กลางนะครับอยากจะเปลี่ยนรถหรืออยากจะ up size รถขึ้นมานะครับทุกคนมาใช้รถเก๋งไซส์กลางนะครับไม่ว่าจะเป็นขับขี่ในเมืองนะครับขับออกต่างจังหวัดนะทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G CNG ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโล โอเคทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมในส่วนของตัวออปชันของเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G คันนี้นะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับทุกคนโอเคมาดูในส่วนของตัวออปชันของเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างทุกคนมาเริ่มจากในส่วนของด้านหน้ากันเลยตัวไฟหน้าทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector ทุกคน และส่วนของตัวกระจังหน้านะครับตกแต่งด้วยดีไซน์โครเมียมสวยๆแบบนี้และที่สำคัญเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับมีส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึงสองจุดนะทุกคนอันนี้นะครับถือว่าสวยงามมากนะทุกคนอันนี้นะครับ ถัดไปมาดูส่วนของตัวล้อแม็กกันเลยครับทุกคน อันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone นะครับสีเทาดำมาทุกคนอันนี้นะครับขนาดล้อแม็กนะครับอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นะทุกคน นี่ เจ้า Altis คันนี้ถือว่าครบเลยเนาะตัวกระจกพับข้างก็เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับมีตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยเนาะ ซึ่งในส่วนของตัวด้านจับประตูก็จะตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนิดนึงเนาะทุกคนแบบนี้นะครับ มาดูส่วนของตัวด้านท้ายของเจ้า Altis คันนี้กันบ้างนะทุกคนเนาะ นี่นะครับคือในส่วนของตัวด้านท้ายเนาะของเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้ทุกคนก็เป็นด้านท้ายนะครับที่เห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยนะครับนี่ดีไซน์แบบนี้เลยทุกคนตัวไฟท้ายนะครับได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับมีตัวคิ้วโครเมียมมาให้อีกด้วยเนาะ ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับยังมีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึงสองจุดนะครับเป็นนี้ นี่ แต่ทีนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวถังตัว CNG คันนี้นะทุกคนพอนี้เป็นการ์ด เอ็น จี วี นะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าอันนี้คือตัวถังของเขาเนาะ อ่าอันนี้คือถังเจ็ดสิบกิโลนะครับทุกคนนี่ก็ดีไซน์ตัวถังนะครับเป็นประมาณนี้เลยของเจ้าถังแก๊สคันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวดึงให้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือถัง CNG นะทุกคนอันนี้เราติดตั้งมาให้นะครับ ใครนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงนะทุกคนก็อยากใช้รถที่ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้นะทุกคนตอบโจทย์เนาะ นี่ โอเคครับทุกคนแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของตัวออปชั่นภายในตัวรถของเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้กันดีกว่าทุกคนว่าจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับพร้อมกับดีไซน์ภายในตัวรถนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G คันนี้แล้วทุกคนดีไซน์ภายในตัวรถทุกคนอันนี้จะต้องตกแต่งนะครับสีครีมเนาะทุกคนนี่เบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนังสีครีมมาทุกคนสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับอันนี้เนาะ ในส่วนของตัวคอนโซลทุกคนจะเป็นคอนโซลสีดำดีไซน์ประมาณนี้ทุกคนก็ดูน่าใช้งานเลยนะครับดีไซน์ basic basic เลยเนาะอันนี้นะครับ ซึ่งออปชันของเจ้า Altis คันนี้ทุกคนจะมีอะไรกันบ้างทุกคนเริ่มต้นจากตัวการสตาร์ทรถเนาะอันนี้ได้เป็นระบบ push start มาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเนาะก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเสียงแก๊สนะทุกคน ปิดเสียงให้อ่ะ อันนี้นะครับตัวไมล์นะครับ ทุกคนนี้ก็เป็นเลขไมล์ของเขานะครับเลขไมล์อยู่แค่เพียง เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ นี่เลขไมล์เนาะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเลขไมล์นะคนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ดีไซน์เป็นประมาณนี้เลยเนาะทุกคน นี่ ถัดมานะครับในส่วนตัวระบบปรับอากาศทุกคนอันนี้นะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอนาล็อกปรับมือหมุนนะทุกคนก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับพัดลมลมแอร์เนาะอันนี้ ถัดขึ้นมาในส่วนของตัวจอนะครับ อันนี้นะครับได้เป็นตัวเครื่องเสียงนะครับ เอ็ม พี สาม นะครับทุกคน สามารถเปิด เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะทุกคนก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เลยเนาะ นี่ก็รองรับนะครับ สามารถเสียบแจ็คได้พร้อมกับตัว ยู เอส บี นะครับ แบบนี้เลย ถัดมาสำหรับตัวพวงมาลัยทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สามก้านนะทุกคนก็จับสบายมือเลยนะครับ อันนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยด้วยเนาะแล้วพอก็เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลย ซึ่งในส่วนของตัวพวงมาลัยนะทุกคนอันนี้นะครับสามารถปรับได้สี่ระดับเนาะทุกคนดูนะ ลงขึ้นเข้าออก นี่แบบนี้นะครับพวงมาลัยสามารถปรับให้กระชับมือได้ทุกคนสับจับสบายมือนะครับสำหรับตรงพวงมาลัยเนาะ นี่ ถัดมาสำหรับตัวเกียร์ทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที เจ็ด speed นะทุกคนก็รองรับนะครับโหมด Tiptronic นะทุกคนก็สามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลยนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะทุกคนอันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับ แบบนี้นะทุกคนซึ่งรถคันนี้เป็นรถติดแก๊สนะทุกคนเป็นรถ ซี เอ็น จี นะครับก็จะมีปุ่มนี่นะครับที่เราใช้แก๊สนะนี่แก๊สใกล้หมดนะเป็นสีแดงครับเติมแก๊สไปก็เต็มนะทุกคนโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะของเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้บ้างทุกคนว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนก็ขึ้นมาดูส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้กันบ้างทุกคนก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยทุกคนสำหรับรถ Altis นะทุกคนเป็นรถเก๋งไซส์กลาง C segment นะทุกคนที่มีพื้นที่ให้นั่งนะครับเหลือเยอะมากทุกคนนั่งสบายมากเนาะนี่คือนั่งสบายจริงๆนะครับสำหรับรถ Toyota Corolla Altis นะครับเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยซึ่งตอนนี้นะครับก็มีตัวที่ชาร์จแบตมาให้นะครับเป็นตัว ยู เอส บี มาให้สองจุดเนาะอันนี้นะครับก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้แบบนี้เลย ซึ่งดีไซน์ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะผมก็บอกเลยนะทุกคนว่านั่งสบายมากนะครับสำหรับเจ้า Altis คันนี้เนาะก็ดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรถ Toyota Corolla Altis นะทุกคนแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับของเจ้า Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะครับว่าจะเครื่องยนต์เป็นประมาณไหนทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคทุกคนอันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องนะครับของเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้ทุกคนอันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะทุกคนอันนี้นะครับว่าลักษณะดีไซน์ในส่วนของตัวห้องเครื่องเป็นประมาณนี้เนาะและเวลาใครนะครับที่เติมแก๊สนะทุกคนอันนี้นะครับเวลาเติมแก๊สก็เติมได้จากตรงจุดนี้เลยเนาะ นี่เติมแก๊สได้จากตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้ทางเราก็รับประกันให้เลยทุกคนว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดูได้ทุกคนตัวน็อตนะครับเห็นไหม นี่อาจจะมีการเก็บสีมาให้บ้างก็แต่ฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์มีให้อยู่ตามอกมีให้อยู่ครบเลยฝากระโปรงแท้เดิมนะครับต้องมีตาสัญลักษณ์โตโยต้าอย่างนี้นะทุกคน เห็นไหม โอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูส่วนตัวเรื่องราคารถของเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้บ้างนะครับว่าจะราคาประมาณนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเราทุกคนก็เป็นรถติดแก๊สนะทุกคนสำหรับคันนี้นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงทุกคนอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทุกคนก็เป็นราคาเปิดตัวป้ายแดงของเจ้า Altis คันนี้ของเรานะครับทุกคนแต่ราคารถมือสองนะทุกคนเราตั้งขายนะครับเหลือแค่เพียง สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับทุกคนก็ราคานะครับหายไปเกือบ สี่แสน บาทได้เลยกันทีเดียวนะทุกคนก็ใครนะครับที่กำลังตามหารถเก๋งไซส์กลางทุกคนที่นั่งสบายนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับต่างจังหวัดนะครับใช้งานรถในเมืองทุกคนที่ไม่อยากให้กินน้ำมันเยอะเนาะอยากให้รถติดแก๊สนะครับคันนี้นะครับตอบโจทย์พอสมควรเลยนะทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ของเรานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลย ที่สำคัญนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยเนาะและใครนะครับที่อยากผมรีวิวรถคันอื่นนะครับรถรุ่นอื่นอยากให้รีวิวรถคันไหนครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ